เรียนรู้ก่อนจะผิดทาง แค่เชื่ออย่างนั้น เรียนรู้ไปด้วยกัน จะพบเส้นทาง เรียนรู้ไปกับเราครอบครัวฟิดู
Government Shutdown มาติดตามสถานการณ์ด่วนภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง กับการอัปเดตสถานการณ์ของ Government Shutdown สวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านนะครับ ต้อนรับกับ Fidu Daily ประจำวันอังคารที่ สามสิบ กันยายน ในส่วนของแผนและผลิตภัณฑ์การลงทุนจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาอัปเดตกัน เริ่มต้นกันก่อนเลยนะครับ กับเหตุการณ์ด่วนเมื่อคืนนะ กับ ระยะเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ ซึ่งเป็นเส้นตายของ Government Shutdown นั่นเองนะ ที่จะเกิดขึ้นนะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับ ระหว่างนะ ภาคภาคการเมืองเนาะที่มีความคิดเห็นไม่ตรงกันนะครับ ระหว่างเดโมแครตกับรีพับลิกันนะครับ ซึ่งในเหตุการณ์นี้โดยประวัติศาสตร์แล้วเนี่ย เกิดขึ้นในช่วง สามสิบ ปี รอบนี้เป็นครั้งที่ สาม นะครับ เรียกได้ว่า ทุกๆ สิบ ปีจะเกิดสักรอบหนึ่งนะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดไม่บ่อยนะครับ เหตุการณ์นี้ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพในบ้านเราเนี่ยจะคล้ายๆกรณีของช่วงที่บ้านเรามีเสื้อเหลืองเสื้อแดงทุกคน มันจะเป็นลักษณะของภาคการเมืองที่มีความคิดเห็นไม่ตรงกันส่งผลให้นะครับ เศรษฐกิจหยุดชะงักลงครับ ในส่วนของพนักงานภาครัฐนะครับ หรือหน่วยงานราชการต่างๆเนี่ยนะครับ ได้รับผลกระทบนะจากในเรื่องของนโยบายที่ไม่ตรงกัน การเสนองบประมาณที่ไม่ตรงกัน ข้อคิดเห็นในการพิจารณานโยบายทางเศรษฐกิจที่แตกต่างกันนะครับ ส่งผลให้นโยบายในส่วนของภาครัฐหยุดชะงักลงนะครับ จึงเป็นเหตุการณ์ที่เราเรียกว่า government shutdown นั่นเองนะครับ ก็คือเป็นการหยุดชะงักของภาครัฐบาลนั่นเองนะ ในการบริหารจัดการประเทศนั่นเองนะ อ่ะแล้วจากเหตุการณ์นี้เกิดอะไรขึ้นครับ เกิดแพนิคเมื่อคืนที่หลายๆคนถามเข้ามาแหละนะสำหรับใครที่ข้อความเข้ามาถามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Fanpage ทาง ไลน์ โอ เอ เนาะทาง Official ของทางสถาบัน น่าจะได้คำตอบจากคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันปรับตัวรุนแรงซะเหลือเกินตั้งแต่ weekly recap มานะครับ วันจันทร์วันอังคารทำไมราคาปรับตัวขึ้นไป all time high รุนแรงขนาดนั้น มันเกิดจาก ส่วนนี้นะครับก็คือ government shutdown นั่นเองอ่ะทีนี้มาดูสถานการณ์กันต่อเนาะในส่วนของ government shutdown นั้นน่าจะไม่ได้ข้อสรุปเร็วนักนะครับ เนื่องจากว่ามันยังเป็นลักษณะของการที่ต้องประชุมกันแหละระหว่างสองฝากฝั่งนะไม่ว่าจะเป็นฝากฝั่งของรัฐบาลหรือฝ่ายค้านนะครับ ว่าในส่วนของร่างงบประมาณนะครับ หรืองบประมาณฉุกเฉิน ในการที่จะมาใช้ในการบริหารจัดการประเทศเนี่ย จะอนุมัติอย่างไรนะครับ และถ้าหากข้อคิดเห็นยังคงไม่ลงตัวครับ สิ่งที่ตามมาเลยก็คือจะไม่มีการอนุมัติร่างงบประมาณทุกคน และแน่นอนรัฐบาลหากขาดร่างงบประมาณ เขาก็จะไม่มีงบประมาณในการบริหารจัดการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาธารณสุขในการจ่ายเงินกับพนักงานแห่งรัฐ สวัสดิการแห่งรัฐต่างๆ ก็จะส่งผลให้เศรษฐกิจหยุดชะงักครับ ซึ่งจากการประเมินสถิตินะครับ จากการหยุดชะงักของ Government Shutdown ใน สอง ครั้งก่อนหน้า โดยเฉลี่ยแล้วครับ จะส่งผลนะครับ ให้ GDP ของประเทศนั้นลดลงมากถึง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อสัปดาห์ที่มีการนะครับเกิด Government Shutdown ขึ้น แสดงว่าเป็นการเกิดวิกฤตทางการเมืองนะครับ ที่ทางสหรัฐอเมริกาเองเขาก็ต้องแข่งกับเวลาเหมือนกัน เพราะทุกๆ หนึ่ง สัปดาห์ที่ผ่านไป GDP ของสหรัฐอเมริกาเองก็จะปรับตัวลดลงมากถึง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เราลองไปย้อนดูในสัปดาห์ที่แล้วบ้าง สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราเพิ่งประกาศนะครับ Advanced GDP ประจำไตรมาสของสหรัฐอเมริกา ซึ่งก็เรียกได้ว่าส่งผลให้ทิศทางของราคาทองคำเกิดการปรับตัวพักฐานนะ กับ Final GDP ประจำไตรมาสนะครับ ที่ของเดิม สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ประกาศจริง สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สิ่งนี้เองครับที่ยิ่งเป็นตัวแปรในการกระตุ้นเนาะ เนื่องจากว่าเศรษฐกิจเหมือนจะฟื้นตัวนะจาก สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ เป็น สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ท่ามกลางวิกฤตของ Government Shutdown ตรงนี้ครับ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ทุกคนเห็นอยู่ มันจะปรับตัวลดลงไป ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ หนึ่ง สัปดาห์ครับ แข่งกับเวลาแล้วล่ะนะ เรียกว่าถ้านะครับระยะเวลาตรงนี้นะครับ มันมีความยืดเยื้อเกินกว่า หนึ่ง เดือน เรียบร้อยครับ GDP ถอยหลังลงคลองทอง นิวไฮ อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วมันก็น่าสนใจมากเลย เพราะว่าจากราคาเป้าหมายนะครับ ที่ราคาทองคำปรับตัวขึ้นมาตรงนี้ สอดคล้องกับถ้อยแถลงที่คุณเจมี่ไดมอนด์ในฐานะ ซี อี โอ ของ เจ พี Morgan ได้พูดเอาไว้ในครั้งที่แล้วนะครับ ในสัปในอาทิตย์ที่แล้วด้วยนะ ว่ามันอาจจะเกิดฟองสบู่เนื่องจากราคาเนี่ยปรับตัวขึ้นมา over value เร็วจนเกินไปแล้วครับ หรือมูลค่าสูงกว่าความเป็นจริงจนเกินไปสำหรับทิศทางของราคาทองคำนั่นเอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามดีกว่าว่าแล้ววันนี้จะเป็นอย่างไรต่อนะครับ มาดูตัวแปรกันในวันอังคารที่ สามสิบ กันยายนตรงนี้นะครับ สามทุ่มเราอยู่กันกับ Job Opening การเปิดรับสมัครการจ้างงานนะครับ สอดคล้องกับการประกาศถ้อยแถลงนะ เนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวนะครับ มีโอกาสสูงที่ Job Opening จะประกาศออกมาเพิ่มขึ้น เดี๋ยวเราต้องมาติดตามกัน แต่โอกาสที่จะประกาศออกมาเพิ่มขึ้นนั้นลำบากทีเดียว เนื่องจากว่ามันมีประเด็นข่าวนอกตารางอย่างในเรื่องของ Government Shutdown ที่เราพูดคุยกันไปในช่วงขณะนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีผลในช่วง สี่สิบแปด ชั่วโมงตรงนี้แหละที่เราจะต้องติดตามกัน เพราะฉะนั้นในส่วนของ job opening ตรงนี้ครับ มีโอกาสที่จะไม่ได้ปรับตัวเพิ่มขึ้น และหากไม่ปรับตัวเพิ่มขึ้นจริงๆ จะยิ่งเป็นประเด็นส่งผลให้ทิศทางของดัชนีนะครับ ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้น ท่ามกลางในเวลา สี่ ทุ่มครับ ยังต้องมาติดตามกันต่อกับถ้อยแถลงของคุณโดนัลด์เจทรัมป์นั่นเองนะ President Trump นะครับ ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาที่จะออกมาพูดคุยและแน่นอนครับ ประเด็นหลักประเด็นสำคัญตรงนี้ น่าจะเป็นในเรื่องของการออกมาสร้างความปรองดองหรือสมานฉันท์นะครับ ในส่วนของภาคการเมืองนะ เพื่อยุติปัญหาโดยเร็วที่สุดนะครับ เพราะไม่สามารถปล่อยให้ยืดเยื้อได้นะ มันกระทบกับ GDP ของประเทศนั่นเองนะครับ เดี๋ยวต้องมาติดตามกันต่อนะครับ ในส่วนนี้นะ สามทุ่มถึงสี่ทุ่มนะครับ เดี๋ยวรู้กันนะ เดี๋ยวรู้กัน เพราะฉะนั้นโดยประเด็นวันนี้จะส่งผลให้นะครับ ตัวแปรหลักๆในส่วนของปัจจัยเชิงเทคนิคเนี่ย เราไปติดตามกันอัปเดตกันที่ DXY กันก่อนเลย ในส่วนของดัชนีดอลลาร์ครับ ขานรับกับการเกิดของ government shutdown นะ จะสังเกตว่าดัชนีดอลลาร์หลังทดสอบแนวต้านที่บริเวณ เก้าสิบแปดจุดห้า ดอลลาร์นะครับ ย่อตัวลงมาพักฐานเข้าสู่แนวรับในกรอบ เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด แล้วนะฮะ ราคายังเข้าอยู่ในกรอบ sideway ตรงนี้นะครับ รอถ้อยแถลงของคุณโดนัลด์ทรัมป์นั่นเองนะครับ ในช่วงเวลา สี่ ทุ่มคืนนี้ เอาละเดี๋ยวเราไปอัปเดตในแต่ละผลิตภัณฑ์ในวันนี้กันบ้างครับ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี แน่นอนครับ เกิด government shutdown แบบนี้นะ ในรูปแบบของ price pattern ที่เกิดขึ้นครับ Rally base Rally ราคายังเกิดขึ้นขยายนะครับ ปรับตัวขึ้นไป ปิดเป้าของ price pattern นัยสำคัญแล้วนะครับ ในขณะนี้ราคาทำ all time high อยู่ที่ สามพันแปดร้อยหกสิบเก้า นะครับ สอดคล้องกับถ้อยแถลงของคุณเจมี่ไดมอนด์นะครับ ที่เขาคาดการเอาไว้ประเมินราคาในกรอบ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า ถึง สามพันแปดร้อยห้าสิบ ตรงนี้ก็เรียกว่าแถมแบบบวกๆนะฮะ เอาละในกรอบนี้เองเนี่ย รูปแบบราคาในปัจจุบันครับ เกิดรูปแบบของ Doji Pattern แล้วนะ จากการฟอร์มรูปแบบตรงนี้อาจจะเป็นข้อพิจารณาจากถ้อยแถลงทางการเมืองนะครับ ซึ่งอาจจะเกิดความผันผวนที่ราคาจะเกิด engulfing ลงมา ย่อพักฐานในกรอบบริเวณ สามพันแปดร้อยห้าสิบสาม ได้อีกด้วยนะ ในกรอบบริเวณนี้นั่นเอง แน่นอนว่าโดยทิศทางตรงนี้นะครับ ราคายังมีอานิสงส์ของการปรับตัวขึ้นต่อได้จากความยืดเยื้อของการเกิด government shutdown นะ แต่การเล่น sell ไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีแน่นอนแม้ว่าราคาจะทำ all time high อยู่นะครับ เนื่องจากมีปัจจัยพื้นฐานในส่วนของปัจจัยทางการเมืองเข้ามากำกับ แต่การเล่นซื้อโดยที่เข้าซื้อในราคา new high ก็ไม่ใช่ตัวเลือกเช่นเดียวกันครับ ฉะนั้นสำหรับใครที่มือว่างอยู่เราต้องการจะเก็งกำไร wait and see เพื่อรอราคาปรับตัวลงมาพักฐานก่อนนะครับ โดยสามารถพิจารณาการเกิด swing low ในกรอบ สามพัน แปดร้อยห้าสิบสี่ ในการพิจารณาการเก็งกำไรสั้นๆได้นะครับ แต่ไม่แนะนำให้ถือข้ามวันนะ เนื่องจากว่ายังมีตัวแปรที่ส่งผลให้เกิดความผันผวนได้อยู่ และถ้าหากในช่วงเวลาสี่ทุ่มคุณโดนัลด์ทรัมป์สามารถสรุปหรือ แสดงความเป็นผู้นำนะครับ โดยการยุติเหตุการณ์ Government Shutdown ได้ระหว่างสองฝากฝั่งการเมืองได้จริงๆเนี่ย ก็อาจจะทำให้เกิด panic นะครับ ส่งผลให้เกิดการ sell on fact แล้วทิศทางของราคาทองคำปรับตัวลงไปต่ำกว่า สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ได้แบบทันทีเลย ก็เป็นไปได้ด้วยนะ มันขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์ของ Government Shutdown จะยืดเยื้อหรือยุติโดยเร็วนะครับ ก็ต้องไปติดตามจับตาประเด็นสำคัญในส่วนนี้กัน แน่นอนว่าสามารถติดตามผ่าน Fidu Daily ได้นะครับ เราจะเอาข้อมูลเหล่านี้มาอัปเดตให้ช็อตต่อช็อตวันต่อวันแบบปัจจุบันทันเหตุการณ์เลยทีเดียวนะครับอ่ะไปกันต่อในผลิตภัณฑ์การลงทุนถัดไปนะครับ บี ที ซี ยู เอส ดี ในส่วนของ Bitcoin นะครับ ขานรับกับภาคทางการเมืองหลังราคาดีดตัวขึ้นมาในรูปแบบของ Rally Base Rally นะครับ สอดคล้องกับในคลาสที่เราเพิ่งเรียนกันไปในส่วนของ Price Pattern ในรูปแบบของ Continue Pattern เนาะราคาปิดเป้า Continue Pattern แล้วครับ ราคาตั้ง Swing High ย่อพักฐานเนาะระยะการย่อพักฐานเป้าหมายอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นั่นเองนะครับ ก็มีระยะ หนึ่งพันสามร้อย จุดเป็นระยะทำกำไรนะ ราคาทำ swing high รอย่อลงมาทำ swing low นะครับ จากความขัดแย้งของทางการเมืองนะ ก็ต้องไปติดตามกันต่อนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกันแม้กระทั่งว่าราคาทองคำปรับตัวขึ้นไป all time high นะ แต่ในส่วนของ Bitcoin เนี่ยจะเห็นว่าราคายังไม่พ้นแนวโน้มขาลงนะครับ และยังมีโอกาสปรับตัวลงไปพักฐานได้อยู่ จากประเด็นตรงนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า ในส่วนของตัว Bitcoin เองเนี่ยครับ ในฝากฝั่งของภาครัฐบาลที่หยุดชะงัก มันส่งผลกระทบเชิงลบกับ Bitcoin นะ ซึ่งแตกต่างจากทองคำเนื่องจากว่าทองคำเนี่ยเป็น Haven Stock หรือสินทรัพย์ปลอดภัยครับ เมื่อเกิดความไม่แน่นอนในส่วนของปัจจัยทางเศรษฐกิจหรือสภาวะทางการเมือง จึงทำให้นะครับเกิดการโยกย้ายกระแสเงินสดจากในส่วนของตลาดทุน หรือสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงเนี่ยโยกไปที่ทองคำจึงส่งผลให้มูลค่าของทองคำนั้นปรับตัวเพิ่มขึ้นนั่นเอง นี่คือความแตกต่างในส่วนของปัจจัยพื้นฐานนะครับ ซึ่งเป็นตัวชี้ได้ว่าทำไมราคาทองคำ all time high แล้วราคา Bitcoin ยังปรับตัวลดลงนั่นเองนะครับ ในส่วนนี้ Bitcoin ฝั่ง sell ยังคงมีความได้เปรียบมากกว่านะครับ ขานรับกับปัจจัยเชิงเทคนิคที่ราคาตั้ง swing high การเก็งกำไรฝั่ง sell มีความได้เปรียบมากกว่าในวันนี้ ยู เอส โอ ยู เอส ดี ครับ ในส่วนของทิศทางราคาน้ำมันบ้าง ย่อลงมาพักฐานตั้ง swing low เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ราคาลงมา sweep กรอบ liquidity นะครับ ตั้ง swing low เป็นที่เรียบร้อย หาก swing low ชุดนี้นะครับ สามารถยืนเหนือ หกสิบสามจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลได้นะ มีแนวโน้มที่ราคาน้ำมันนะครับ จะปรับตัวขึ้นไปต่อได้ ทดสอบเป้าในบริเวณ หกสิบสี่จุดเก้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรลด้วยนั่นเอง ตรงนี้น่าสนใจมากนะครับสำหรับทิศทางของราคาน้ำมันนะ เนื่องจากว่าราคายังสามารถดีดตัวขึ้นไปทดสอบได้ ด้วยรูปแบบของ price pattern ที่เป็น head and shoulder ที่กระทำอยู่ในขณะนี้นะครับ ราคาย่อมาปิดเป้า head and shoulder แล้วมีโอกาสดีดตัวขึ้นไป retest บริเวณ neckline ของ Head and Shoulder นั่นเอง เพราะฉะนั้นฝั่งซื้อถือว่ามีความได้เปรียบนะครับขานรับกับทิศทางของการที่ดัชนีดอลลาร์อ่อนค่าลงจากการหยุดชะงักของปัจจัยทางการเมืองนั่นเองนะครับ เอาละแน่นอนเลยในเมื่อเกิดผลกระทบแบบนี้นะครับ ภาคการเมืองเกิดผลกระทบแบบนี้ ตลาดทุนหรือตลาดหุ้นนะครับ เกิดผลกระทบตามมาแน่นอนนะครับ ในส่วนนี้เอง เอ็น เอส ร้อย หรือ ยู เอส สามสิบ นะครับ จึงถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ หลังที่ราคาปรับตัวขึ้นไปทดสอบแล้วเกิดรูปแบบของ Double Top นั่นเองนะ จากกรอบนี้นะครับ หลังการดีดตัวของทิศทางราคานะ ควบคุมความเสี่ยงที่บริเวณ สองหมื่นสี่พันแปดร้อย นะครับ หาจังหวะเล่น sell เก็งกำไรในส่วนของ เอ็น เอส ร้อย และ ยู เอส สามสิบ นะครับ เนื่องจากตลาดทุนจะได้รับผลกระทบโดยตรงจากปัจจัยทางการเมืองนะ จากนโยบายทางการเมืองนะครับ ที่หยุดชะงักนั่นเองนะ แวะดู ยู เอส สามสิบ ประกอบด้วยนะครับ ในส่วนของ Dow Jones นะ ยู เอส สามสิบ Dow Jones สามสิบ หรือ ยู เอส สามสิบ นะครับ ในส่วนของตลาด Dow Jones นะครับ เนื่องจากเป็นตลาดทุนเนาะ เมื่อปัจจัยทางการเมืองมีความไม่แน่นอนในส่วนของนโยบายนะครับ ก็จะส่งผลให้ความเชื่อมั่นของนักลงทุนลดน้อยถอยลงไปนะ ก็ส่งผลให้กระแสเงินสดเกิดการไหลออกนั่นเอง และด้วยรูปแบบของแพทเทิร์นราคาครับ ราคาในปัจจุบัน แสดงทิศทางที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทิศทางหรือเปลี่ยนแปลงแนวโน้มนะครับ ฝั่ง sell จึงถือว่ามีความได้เปรียบในการเก็งกำไรเช่นเดียวกัน ควบคุมความเสี่ยงไว้ที่ high เดิมนะครับ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย นะ ถ้าราคาไม่สามารถเบรกตัวสูงกว่า สี่หมื่นหกพันห้าร้อย ได้นะครับลุ้นการปรับตัวลงไปพักฐานในส่วนของ ยู เอส สามสิบ นั่นเองนะ ก็ครบถ้วนในแต่ละผลิตภัณฑ์การลงทุนสำหรับเป็นข้อมูลประกอบการวางแผนก่อนการตัดสินใจซื้อขายในวันนี้นะครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบการอัปเดตสถานการณ์รวมถึงการแบ่งปันทัศนะมุมมองในปัจจัยพื้นฐานและปัจจัยเชิงเทคนิคกับรายการดีๆตรงนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเปิดการมองเห็นให้กันด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ครับกับ Fidu Daily โชคดีมีกำไรในการลงทุนทุกคนครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ